สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ RUTCH STATION ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับสาวก PlayStation ทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ Sony นะคะก็ได้ประกาศจำหน่ายนะคะ PlayStation 5 ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เย้ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาขอสรุปนะคะราคา PlayStation 5 นะคะ Accessory นะคะแล้วก็รวมไปถึงราคาของเกมนะคะที่วางจำหน่ายมาพร้อมๆกันกับ PlayStation 5 ค่ะสำหรับเครื่อง PS5 นะคะก็มีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันนะคะ รุ่นแรกเนี่ยนะคะเป็นรุ่น Standard ค่ะ รุ่น Standard เนี่ยนะคะก็จะสามารถที่จะใส่แผ่น Blu-ray ได้นะคะ รุ่นนี้นะคะราคาอยู่ที่ 16,990 บาทนะคะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นรุ่นดิจิทัลค่ะ รุ่นนี้เนี่ยไม่สามารถใส่แผ่น Blu-ray ได้นะคะ ทุกคนราคาก็จะต่างกันนิดนึงค่ะ อยู่ที่ 13,990 บาทนะคะ ต่างกันประมาณ 3,000 บาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นราคาของ Accessory นะคะที่วางจำหน่ายมาพร้อมๆกันกับตัว PS5 นี่แหละนะคะ ตัวแรกนะคะเป็นจอย controller ไร้สายนะคะ DualSense นะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นตัวเดียวกันกับที่มากับเครื่องนั่นแหละ แต่ตอนที่เราซื้อนะคะ มันได้มาแค่ตัวเดียวค่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเราจะซื้อเพิ่มนะคะ สามารถซื้อได้ในราคา 2,000 นะคะ 390 บาทนะคะ ถัดมาเป็นชุดหูฟังไร้สายแบบ Pulse 3D นะคะ หูฟัง Pulse 3D นะคะ ก็สามารถรองรับเสียงแบบ 3D นะคะ ก็คือแบบเสียงรอบทิศทาง เสียงที่แบบมาทางซ้ายทางขวานะคะ ก็เป็นเสียงที่ละเอียดนิดนึงนะคะ แล้วก็สามารถตัดเสียงรบกวนได้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 3,490 บาทค่ะ ถัดมานะคะเป็นกล้อง HD ค่ะ กล้องตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเลนส์คู่นะคะ รองรับความละเอียดอยู่ที่ 1080p ค่ะทุกคน กล้องตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับสตรีมเมอร์นะคะ เอาไว้แบบเล่นเกมไปด้วยนะคะ ถ่ายตัวเองไปด้วยค่ะ ราคาอยู่ที่นะคะ 2,090 บาทค่ะ ถัดมานะคะก็เป็นรีโมทสื่อสารนะคะ ตัวนี้เอาไว้ควบคุมการเล่นภาพยนตร์นะคะ หรือว่าเอาไว้ควบคุมในการเลือกฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix นะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 1,090 บาทค่ะ ถัดมานะคะตัวสุดท้ายเลยตัวนี้เป็นแท่นชาร์จจอย DualSense นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแท่นชาร์จแบบไร้สายนะคะ ก็เพื่ออำนวยความสะดวกนะคะในการชาร์จจอยของเรานั่นเองนะจ๊ะ ราคานะคะอยู่ที่ 1,090 บาทค่ะ ก็จะมีทั้งหมดนะคะ 5 ไอเทมด้วยกันนะคะ ที่เป็น Accessory ที่มาพร้อมกันกับตัว PS5 นะคะ ถัดมานะคะก็เป็นแผ่นเกมนะคะที่วางจำหน่ายมาพร้อมๆกันกับเครื่อง PS5 นะคะ เริ่มกันที่เกมแรกค่ะ Demons Souls นะคะ เกมนี้เนี่ยนะคะเป็นเกม Exclusive นะคะ เฉพาะ PS5 เลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,290 บาทนะคะ ถัดมานะคะก็เป็น Spider-Man Miles Morales นะคะ เกมนี้เนี่ยนะคะจะมีอยู่ 2 เวอร์ชันด้วยกันนะคะ เวอร์ชันแรกเนี่ยเป็นเวอร์ชันธรรมดาค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,690 บาทนะคะ แล้วก็ส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ เป็นเวอร์ชัน Ultimate Edition ค่ะ เวอร์ชันนี้เนี่ยนะคะก็จะแถมโค้ดนะคะของ Spider-Man Remaster ภาคแรกด้วยนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 1,290 บาทนะคะทุกคน ถัดมานะคะเป็น Sackboy A Big Adventure นะคะ เกมนี้นะคะก็ขายอยู่ที่ 1,990 บาทค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็สามารถนะคะที่จะพรีออเดอร์ได้นะคะในวันที่ 22 มกราคมพร้อมๆกันเลยนะคะในเวลา 11 นาฬิกานะคะ แล้วก็เดี๋ยวทางร้านตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็จะเริ่มจัดส่งให้เรานะคะในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้เริ่มเล่นช่วงแบบกลางเดือนกุมภาไม่ก็แบบช่วงปลายเดือนกุมภานะคะ ก็อาจจะได้มีแบบว่ามาพูดคุยกันว่าเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าเป็นยังไง ส่วนร้านนะคะที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ที่เราสามารถสั่งซื้อได้นี่ก็จะมีอยู่หลายร้านเลยด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Sony Store นะคะ Game Start Nadz Project นะคะ Banana IT นะคะ Power Buy นะคะ เป็นต้นนะคะ ก็ส่วนร้านอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวมานี้นะคะ ก็มีอยู่บ้างนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองศึกษาข้อมูลดูว่าแต่ละร้านนี่มีเงื่อนไขในการสั่งจองยังไงนะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับราคาของเกม PlayStation 5 Accessory แล้วก็แผ่นเกมนะคะ เชื่อว่าน่าจะเป็นราคาที่น่าพอใจของใครหลาย ๆ คนเลยทีเดียว เพราะว่าตอนแรกนี่ตัวรันเองแล้วก็คิดว่านะ PS5 ออกมาต้องแพงแน่ ๆ เลยนะคะ เพราะว่าดูจากราคาเครื่องหิ้วก่อนหน้านี้แล้วสูงมากนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็คิดนะว่าจะสั่งซื้อเครื่องหิ้วแล้วนะคะ แต่เพื่อนก็แบบมึงมันสูงไปหรือเปล่านะคะ รออีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ดีใจนะคะที่รอเพราะว่าออกมาแล้วราคาน่ารักมากนะคะ ราคาจับต้องได้ทั้งเครื่องเกมเอง Accessory เอง แล้วก็แผ่นเกมเองนะคะ ก็รู้สึกว่าโอเค สมเหตุสมผลค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่มีคำถามหรือว่าต้องการคอมเมนต์อะไรแนะนำหรือว่าอยากจะรู้เกี่ยวกับ PS5 นะคะ สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะพยายามหาคำตอบนะคะ มาเล่ามาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังกันค่ะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย